เอาละฮะ แล้ววันนี้เราอยู่กับอีกหนึ่งตัวละครมาสคอตที่ตายเร็วที่สุดในเกม Poppy Playtime และเป็นตัวละครที่แฟนๆต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เขาเป็นตัวละครที่ทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอการมาของเขา ก่อนที่จะพบว่ามันช่างน่าผิดหวังนั่นเองฮะ และทุกคนต่างก็อยากให้เขามีบทบาทมากกว่านี้ครับ ซึ่งผมเองก็คิดเหมือนกันว่า ผมเสียดายศักยภาพตัวละครมากๆ จนผมต้องทำคลิปนี้ขึ้นมา และได้ศึกษาประวัติตัวละครนี้เยอะมากฮะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อยมีก็เถอะ โอเคครับ เราไปเริ่มกันเลย เรื่องที่หนึ่ง ประวัติแบบย่อ เปียโนซอรัส เป็นตัวทดลองหมายเลข หนึ่งหนึ่งหกสาม เขาคือของเล่นที่ผลิตโดย Playtime และเป็นตัวร้ายรองในภาคครับ เอาจริงๆจะเรียกว่าตัวร้ายรอง หรือตัวประกอบดีวะเนี่ย ตัวร้ายรองแหละ ถือว่าให้เกียรติตัวละครฮะ เขาถูกค้นพบครั้งแรก หลังจากที่รูปถ่ายถูกถอดรหัสใน เอ อาร์ จี ฮะ ตัวของเขาเป็นไดโนเสาร์ที่มีปากเหมือนเปียโน มีหนามสีรุ้งตามแนวหลัง และตัวสีเขียวครับ และตัวของเขาได้ถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โดยบริษัท Playtime ในโปรเจกต์ของ Bigger Bodies Initiative นั่นเองฮะ หรือพูดง่ายๆก็คือโปรเจกต์ของ ดอกเตอร์ ฮาร์ลีย์ ซอเยอร์ หรือ The Doctor นั่นเองครับ เรื่องที่สอง เขาคือความล้มเหลวที่ The Doctor ไม่ชอบ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่า นอกจากเขาจะเป็นตัวละครที่ตายเร็ว และบทน้อยที่สุดในเกมแล้ว ตัวเขาก็ยังโดนตีตรา ด่าจาก The Doctor ว่าเขาเป็นตัวทดลองที่ล้มเหลวด้วยฮะ โดยเราจะเห็นได้จากโน้ตที่มีชื่อว่า โปรไฟล์ของนักโทษ ตัวทดลองหมายเลข หนึ่งหนึ่งหกสาม ที่คนเขียนก็คือ ดอกเตอร์ ฮาร์ลีย์ ซอเยอร์ หรือ The Doctor เขียนเอาไว้ครับ ซึ่งจะอ่านให้ฟังแบบแปลไทยนะครับ รหัสประจำตัว หนึ่งหนึ่งหกสาม ตำแหน่งที่ได้รับมอบหมาย ตัวทดลอง พฤติกรรม เช่นเดียวกับรุ่นก่อนหน้า หนึ่งหนึ่งหกสาม ตัวของเขาไม่แสดงคุณสมบัติของมนุษย์ทั่วไปเลย สิ่งที่เขาเคยมี ทั้งความสดใส ความร่าเริง และเสียงหัวเราะที่มาจากรายงานของที่ปรึกษานั้น ดูเหมือนจะมีเหลือน้อย หรือแทบจะไม่เหลืออะไรพวกนั้นอีกแล้ว น่าเสียดาย ที่ฉันคิดว่าฉันเริ่มเบื่อหน่ายกับการสร้างคนไร้สมองเหล่านี้แล้วสิ คือเจ้า หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ ก็ยังพอมีประโยชน์อยู่บ้าง ขอแทรกนิดหนึ่งนะครับ หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ ก็คือ Boxy Boo นะครับ แต่ หนึ่งหนึ่งหกสาม ขาดทั้งความเฉลียวฉลาด และตัวก็ไม่ได้ใหญ่พอที่จะทำหน้าที่คล้ายกันกับ หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ ได้ และนั่นก็ไม่ใช่จุดประสงค์ของโครงการนี้ด้วยซ้ำ ขอแทรกนิดหนึ่งนะฮะ คือ The Doctor สร้างปิโนซอรัสมาเพื่อจุดประสงค์อื่นครับ ไม่ได้จะสร้างมาเพื่อจุดประสงค์เดียวกับ Boxy Boo นั่นเองฮะ ซึ่งจุดประสงค์หลักๆของ Boxy Boo คือการเก็บกวาดพวกมนุษย์นั่นเอง ไปกันต่อครับ อารมณ์ของ หนึ่งหนึ่งหกสาม เหมือนสัตว์บ้า มันงับใส่ทุกการเคลื่อนไหวที่เห็น จับทุกอย่างกินใส่ปาก ทั้งที่ตัวเองไม่ได้หิวด้วยซ้ำ แถมยังต่อต้านเจ้าหน้าที่ฝึกอีก และเจ้านี่แม้แต่จะเล่นจังหวะเปียโนอันน่ารำคาญของมันให้ตรงเสียง ก็ยังทำไม่ได้เลย หากการกระทำเหล่านี้ของมันเป็นผลมาจากความคิดที่มีสติ บางทีฉันอาจจะสนใจมันก็ได้ แต่ฉันไม่สนใจมันเลย ข้อสรุปให้ใช้ หนึ่งหนึ่ หนึ่งหกสาม สำหรับการทดสอบ ถ้ามันรอดก็ให้เก็บมันเอาไว้อย่างนั้นแหละ อย่างไรก็ตาม ฉันไม่คิดว่ามันจะรอดหรอก และในโครงการนี้ ฉันจะไม่ผลิตตัวทดลองแบบนี้อีก ต้องมีการปรับปรุงที่วัดผลได้ มิฉะนั้น ฉันจะต้องประเมินประสิทธิภาพของผู้ที่อยู่ภายใต้การดูแลของฉันใหม่ซะแล้วล่ะ ลงชื่อ ดอกเตอร์ฮาร์ลีย์ ซอเยอร์ ซึ่งขอบอกเลยว่า นอกจากน้องจะอาภัพในเกม เป็นตัวละครที่ตายเร็วที่สุดในเกม น้องยังโดนทิ้งปล่อยไว้งั้นๆ แบบไม่สนใจ ไม่มีใครเหลียวแลในคุกฮะ ทำไมชีวิตเองมันน่าสงสารจังฟ้า เรื่องที่สาม เปียโนซอรัสตายในกี่วิ หากเพื่อนๆนับช่วงเวลาที่เปียโนซอรัสโผล่มาใน cutscene ตั้งแต่ตอนที่เขามีชีวิตอยู่ จนถึงตอนที่ไฟตรงเปียโนดับ น้องจะมีอายุเพียงแค่ ยี่สิบสอง วินาทีเท่านั้นครับ ใช่ฮะ โคตรสั้น และที่น่าสงสารกว่าเดิมก็คือ ตัวของเขาตอนเป็นมนุษย์ก็โดนขังคุก พอมันเป็นมาสคอตก็ตายในคุกอีก ใช่ฮะ ฉากที่โดอี้ลากเข้าไปกิน มันยังเป็นฉากที่อยู่ในคุกอยู่เลยฮะ ทำไมมันอนาถขนาดนี้วะเนี่ย เรื่องที่สี่ เขาคือความผิดหวังของแฟนๆ คือเปียโนซอรัสก่อนที่เกมจะออกมาเนี่ย แฟนๆเกมคือคาดหวังและรอคอยมากๆฮะ รอคอยที่จะได้มาวิ่งหนีเปียโนซอรัสเนี่ยแหละ เพราะใน เอ อาร์ จี ตัวของเขาก็เป็นมาสคอตตัวแรกที่เราจะเจอ แถมในคลิป commercial ก็ทำมาแบบว่าโคตรตั้งใจฮะ ซึ่งไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไปดูกันนิดนึงฮะ มันไม่ยาวมาก
Pianosaurus, he plays just for us. We join the chorus. P I A N O Saurus. Playing his scales from his teeth to his tail.
It would take an extinction level event to stop this late Cretaceous composer.
He is the Pianosaurus. He plays just for us. We join the chorus.
แต่พอโผล่มาเท่านั้นแหละฮะ มาไวเคมไวของแท้ จนกระทั่งมีคนแซวเลยฮะว่า คลิปขายสินค้าของเขาอยู่นานกว่าตัวเขาที่โผล่มาอีก เอาจริงๆผมก็เข้าใจแฟนๆนะ และผมรู้สึกแปลกมากว่าทำไมถึงได้ตัดบทเร็วจัง ถ้าจะตัดบทขนาดนี้ ทำไมถึงลงทุนสร้างทั้งคลิป commercial หรือคลิปขายของออกมา เอาจริงๆก็คือ ผมคิดว่าเอาเปียโนซอรัสมาวิ่งไล่แทะเรา แล้วเราวิ่งหนีสักพัก ก่อนที่โดอี้จะมาจับกินก็ได้ปะครับ ให้เราได้เล่นกับเปียโนซอรัสหน่อย ก็น่าจะดีกว่าไหมผมว่า เรื่องที่ห้า ตัวของน้องอาจจะกลับมาในภาคห้า อีกประเด็นที่แฟนๆสนใจเกี่ยวกับเปียโนซอรัสก็คือ อาจจะเป็นไปได้ที่เปียโนซอรัสจะกลับมาในภาคที่ห้า แต่ตัวที่กลับมาจะไม่ใช่ตัวที่ถูกโดอี้กินไปนะครับ แต่เป็นตัวใหม่ ซึ่งทฤษฎีนี้ของแฟนๆ ก็เกิดจากเรื่องที่สอง ที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ครับ หากเพื่อนๆฟังดีๆ จะมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ ตรงพฤติกรรมที่เขียนไว้ว่า พฤติกรรม เช่นเดียวกับรุ่นก่อนหน้า หนึ่งหนึ่งหกสาม ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่า หนึ่งหนึ่งหกสาม น่าจะมีหลายรุ่น หลายเวอร์ชันหรือเปล่าครับ นอกจากนั้นนะครับ ตัวของผู้เขียนบท Poppy Playtime อย่างคุณแซคเบอร์แลนเจอร์ยังมาพูดใน Discord ด้วยฮะว่า พวกคุณชอบเปียโนซอรัสมากเลยสินะ ซึ่งมันก็เป็นเหมือนกับลางบอกเหตุว่าตัวของเปียโนซอรัสอาจจะกลับมาที่ภาค ห้า หรือไม่ก็อาจจะกลับมาในโปรเจกต์ Playtime ครับ ซึ่งขอเสริมนิดนึงฮะว่าคุณแซคเบอร์แลนเจอร์เขาเป็น ซี อี โอ ของ Channel Minecraft อย่าง Channel Enchanted Mob ด้วยนะครับ เรื่องที่ หก ความจริงแล้วของเล่นอย่างเปียโนซอรัสไม่อยู่จริงนะครับ โดยมันจะเป็นของเล่นที่ถูกผลิตมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งหน้าของมันจะเป็นแบบนี้เลยฮะ ซึ่งมันเป็นของเล่นในยุคแบบวินเทจที่ราคาประมาณ สองพัน กว่าบาทฮะ โดยความที่มันเป็นเหมือนกับของสะสมจากยุคเก่าๆ ราคาก็เลยแพงเอาเรื่องเลยครับ และใช่ฮะ ของเล่นชิ้นนี้ซึ่งชื่อเปียโนซอรัสแบบเดียวกันเป๊ะเลยฮะ เรื่องที่ เจ็ด เขาคือไดโนเสาร์ผสม หลายๆคนน่าจะไม่ได้สังเกตนะครับว่า จริงๆแล้วเปียโนซอรัสน่าจะเป็นไดโนเสาร์ลูกผสม เนื่องจากส่วนต่างๆของร่างกาย มาจากไดโนเสาร์หลายชนิดนั่นเองฮะ โดยเขามีเขาสามอันบนหัว ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากไทรเซอราทอปส์และหนามที่ทอดยาว ลงมาตามแนวหลังได้แรงบันดาลใจมาจากสเตโกซอรัส ส่วนลูกกลมที่ปลายหางจะมาจากไดโนเสาร์หางกระบอง อย่างแองคิโลซอรัส แถมนอกจากนั้นกรงเล็บและแขนของเขาคล้ายกับเทอริซิโนซอรัสอีกด้วยฮะ เรื่องที่ แปด โน้ตเปียโนทำให้เขาเจ็บ มันมีทฤษฎีขำๆจากแฟนๆฮะว่า คือมีแฟนๆตาดีว่าเปียโนซอรัสในเวอร์ชัน Bigger Bodies หรือก็คือร่างปีศาจนั่นแหละฮะ จะกระตุกทุกครั้งที่เขาเล่นโน้ต ซึ่งบ่งชี้ว่าการกดคีย์เปียโนอาจจะทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดได้ แต่เขาก็ยังทำมันต่อไปอยู่ดี เรื่องที่ เก้า บทพูดทั้งหมดของเปียโนซอรัส โชคยังดีที่เราได้เห็นป้ายของเปียโนซอรัสที่ทำให้เรารู้เกี่ยวกับตัวของเขามากขึ้นฮะ ซึ่งบทรวมๆของเขาก็จะพูดว่า สวัสดี ผมคือเปียโนซอรัส ผมเคยอยู่ในวงดนตรี หลังจากนั้นอุกกาบาตก็พุ่งชน อยากฟังเพลงสั้นๆ ที่ผมแต่งให้คุณไหม มันเป็นแบบประมาณนี้นะสิ เปียโนซอรัส เขาเล่นเพลงให้เราฟัง ประสานเสียงไปด้วยกัน P I A N O Saurus เรื่องที่ สิบ ฟันของเปียโนซอรัส ผมคิดว่าเป็นจุดที่หลายๆคนไม่ได้สังเกตฮะก็คือ หากเราสังเกตฟันของเปียโนซอรัสในร่าง Bigger Bodies กับในร่างของเล่น เราจะเห็นว่าคีย์ไม่เหมือนกันฮะ ในเวอร์ชันของของเล่น คีย์ของเปียโนซอรัสจะเป็นแบบที่ถูกต้องฮะก็คือ สีขาวสีดำสีขาวสีดำสลับกันถูกต้องแบบเปียโนฮะ ซึ่งถ้าใครไม่รู้นะฮะ สีขาวมันคือเสียงคีย์ปกติ หรือก็คือเสียงเต็มนั่นแหละฮะ ส่วนสีดำจะเป็นครึ่งเสียง ที่ในภาษาดนตรีเรียกว่าแฟลตกับ sharp นั่นเองฮะ แต่ในร่าง Bigger Body ฟันของเขาจะผิดปกติจากรูปร่างเปียโนที่ควรจะเป็นจริงๆฮะ โอเคครับ ก็หมดไปแล้วนะครับ กับเรื่องราวที่น่าสนใจ และประวัติของเปียโนซอรัส ถ้ามีใครอยากพูดคุย หรืออยากชี้จุดผิดอะไรยังไง สามารถพิมพ์ได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ